อืม เอามาคุณผู้ชม จะมาทำอะไรรู้ป่ะบิงซู <laughs> คือเครื่องปั่นเนี่ยแต่ว่ามันขี้เกียจล้างขี้เกียจมาประกอบอะไรลำบาก ก็เลยเอาง่ายๆนี่แหละ เพราะเราเป็นน้ำแข็งเกล็ดมันเคี้ยวได้อยู่แล้ว คือมันต้องแบบว่าแบบน้ำแข็งใสใช่ไหมแต่ไม่เป็นไร น้ำแข็งเกล็ดนี่ก็เคี้ยวได้อร่อย เนี่ย เอาชาไทยนี่แหละ ชงข้นๆใส่น้ำน้อยๆน้ำเดือดๆมันจะได้ละลาย แล้วก็ราดลงไปบนน้ำแข็งแล้วเราก็โรย วันนี้สั่งลูกชิดอบแห้งมา สั่งไปตั้งสิบวันแล้วแหละแม่งเพิ่งมาส่งวันนี้ ลาซาด้า เพิ่งมาส่งวันนี้สั่งไปสิบวัน อันนี้ค่ะแล้วเราก็คนคนคน ใส่น้ำน้อยๆเพราะอะไรสี่ห่อเราก็ใส่น้ำแค่สองร้อยมิลลิลิตร มันจะได้เข้มข้นคุณผู้ชม เข้มข้นอ่ะ เสร็จแล้วนี่ นี่ลูกชิ้นอบแห้งลูกชิ้นอบแห้งเดี๋ยวเอาซองนี้ทิ้งก่อน เอาซองพวกนี้ทิ้งก่อน นี่สั่งลูกชิ้นอบแห้งมานี่เห็นไหมลูกชิ้นอบแห้ง อ่ะแล้วนี่เราก็ เอาน้ำแข็งใส่ <laughs> คือจริงๆอ่ะอ่า ใส่เครื่องปั่นมันจะอร่อยกว่าเนอะแต่แม่ขี้เกียจ มันลำบากไงมันต้องมันต้องมีคนหนึ่งถือถือมือถือถ่ายไง แม่ก็เลยแบบอ่ะ วันนี้อยากกินลูกชิ้นเพราะลูกชิ้นก็เพิ่งมาส่ง เราก็ ตักน้ำแข็งเกล็ดใส่อย่างนี้แหละ แล้วเราก็ค่อยๆเทชาที่เราปรุงลงไป เนี่ยแล้วเราก็เอาลูกชิ้นโรย เดี๋ยวมันจะล้นเนาะเดี๋ยวค่อยเติมน้ำแข็งอีกทีหนึ่งกลัวมันจะล้น เพราะว่ามันไม่อ่ะให้คุณผู้ชมดู นี่นะจ๊ะ นี่นะจ๊ะอันนี้ชาไทย นี่จ้ะเราก็ค่อยๆราดไปไปบนน้ำแข็งเลย นี่อย่างนี้เลยจ้ะ นี่นี่นี่ อ่ะพอ เดี๋ยวมันจะเยอะไป เดี๋ยวมันจะล้นเนี่ยเนี่ยเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ แล้วก็ นี่ค่ะนี่ค่ะลูกชิดอบแห้งโรยลงไปเลยค่ะโรยลงไปค่ะโรยลงไปค่ะ <laughs> ลูกชิดอบแห้งโรยลงไปเลย โรยลงไปเลยอ่ะ นี่ค่ะอันนี้ก็คือ อันนี้คือไอ้ อัลมอนด์พาซี่ โรยลงไปเลยค่ะอยากกินอะไรก็โรยลงไป นี่ค่ะนี่ค่ะ โรยลงไปเลยค่ะบิงซูบิงซู นี่อัลมอนด์พาซี่ คือเราอยากกินอะไรเราก็โรยลงไปแหละ ไม่ต้องมีพิธีรีตองชีวิตมีความสุขก็พอ อย่างนี้ค่ะเห็นไหมคะ นี่ค่ะนี่เมล็ด แตงโมโรยไปเลย <laughs> โรยไปเลย อืม อันนี้ก็คือ อันนี้คือลูกเกด โรยไปเลยค่ะอยากกินอะไรก็กิน ชีวิตมีความสุข โอ้ยไม่ต้องไปสนใจปากชาวบ้าน มันชอบเสือกชีวิตเขาตัวมันยังไม่มีจะแดกเลย ก็เหมือนไอ้เหี้ยเนี่ย กูมีชาไทยก็จะมาถามชาเขียวพ่อมึงตายควาย มึงรู้ไหมชาไทยของกูเนี่ยผสมชาเขียวเขียวกู้หลาน มีชาเขียวชาดำมันก็เขียวกู้หลาน คือมันไม่ซื้อหรอกมันไม่มีตังค์จะแดกแต่มันก็มาถามกวนตีนไปอย่างนั้นเนี่ยเพราะมันไม่มีตังค์จะซื้อไอสัตว์เนี่ย เงินจะเติมเนี่ยยังไม่มีเลยจะมีเงินมาซื้อชากูกินเหรอ นี่ค่ะอันนี้อัลมอนด์เป็นเป็นลูกอันนั้นอัลมอนด์ผ่าซีกถ้าเราอยากเคี้ยวมันๆเนี่ย นี่เราก็ใส่ จริงๆมีเม็ดมะม่วงให้ตะกล้องไปหมดสงสารมันมันถามว่าแม่ มันก็ มันก็ไม่กล้าขอหรอกนะแต่มันบอกแม่ เม็ดมะม่วงอ่ะมันจะไม่ มันจะไม่มันจะไม่กรอบนะถ้าแม่กินไม่ทันอย่างเงี้ยมันพูดไงกูก็รู้แล้วว่ามันอยากกิน นี่อ่ะอันนี้ค่ะเห็นไหม นี่อันนี้อัลมอนด์ผ่าซีก อันนี้เมล็ดแตงโม อันนี้อ่ะ ลูกเกดอันนี้อัลมอนด์ที่เป็นเม็ดเลยอันนี้อันนี้ ลูกชิด นี่น่ากินไหมน่ากินไหม น่ากิน อันนี้เรียกว่าบิงซูบิงซูไงปกติเขาใส่น้ำแข็งที่เป็นน้ำแข็งใสเราไม่มีเราเอาน้ำแข็งเกล็ดเนี่ยเคี้ยวได้ด้วย เอาแบบชีวิตเรามีความสุขอ่ะเนี่ยกินเลยเนี่ยทำแบบนี้คนที่ซื้อชาไทยแม่ เนี่ยเอาไอ้เนี่ยลูกชิดอบแห้งอันนี้เมล็ดแตงโมนี่อัลมอนด์ผ่าซีกแล้วก็นี่ลูกเกดแล้วอันนี้ก็อัลมอนด์ที่เป็นลูก กินเลยอร่อย นี่ไง อันนี้เรียกว่าบิงซูบิงซู บิงซูไงบิงซูรู้จักบิงซูไหมบิงซูชาไทย นี่เป็นท็อปปิ้ง บิงซูชาไทยอันนี้เป็นท็อปปิ้งท็อปปิ้งท็อปปิ้ง อืม เออทำแบบแม่เนี่ยแล้วก็กินเลย เนี่ย อืม อืมอร่อยมาก ชาไทยหอมมาก ลูกกิ๊กลูกกิ๊ก อืม เคี้ยวกับน้ำแข็งติดอร่อยมาก อืม อืม อันนี้ดีแต่สุขภาพด้วยเพราะว่าชาไทยของเราไม่มีน้ำตาล ไม่มีไขมันทรานไม่มีคอเลสเตอรอล ไม่มีแป้ง อืม ลูกเกดนี่วิตามินซีสูง แล้วก็มีเมล็ดแตงโมธัญพืชนะ ตามนั้นก็ธัญพืช บำรุงสุขภาพ เนี่ย เราอยากกินอะไรก็ได้กินกินของหวานไง ขบเคี้ยวมันมันธัญพืชไง เนี่ยเขาเรียกบิงซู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 ชาไทย ก็ใส่ท็อปปิ้งแบบเนี้ย อืมเนี่ยไปทำกินทำกินเหมือนแม่ ชาไทยของแม่เนี่ยอร่อย สลิมดิ้งไทยทีไง กินแล้วมันจะคุมหิวอิ่มนานแปดชั่วโมง นี่นี่คุณผู้ชมเนี่ยอันนี้ลูกลูกชิ้นอบแห้ง อืม น้ำแข็งเกิดมันเคี้ยวได้เลย อืม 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 พันหนึ่งได้หกห่อหกสิบตอนชงได้หกสิบแก้ว เนี่ยอันน้ำร้อนเด็ดๆชง เนี่ยน้ำแข็งเกล็ดเคี้ยวได้เนี่ย อันนี้ลูกชิดลูกชิด เพิ่งมาส่งเมื่อกี้เองลาซาด้าท่านสั่งจากลาซาด้า ลูกชิดอบแห้งไง อืม อืม อร่อยมาก อืม คือชาไทยเราอะ มีชาเขียวผสมอยู่ไอ้ไอ้ควายเมื่อกี้ที่มันมาคอมเมนต์เนี่ยคือมันจนไม่มีจะแดก ไม่มีเงินซื้อแหละแต่ว่าจะแกล้งมาถามเพราะมันไม่มีเงินจะซื้อ ไอ้ควาย ชาเขียวมันแค่แค่ใส่สีเขียวลงไป เข้าใจหรือเปล่า ถ้ามึงอยากจะแดกชาเขียวเนี่ยมึงซื้อชาไทยกูแล้วมึงใส่สีเขียวที่ผสมอาหารเนี่ย หยดลงไปนิดนึงก็เป็นชาเขียวแล้วไอ้ควาย โง่ เรื่องของเรื่องก็คือมันไม่มีเงินจะแดกแหละไม่มีปัญญาซื้อของเราแหละ แกล้งถามเพราะว่ารู้ว่าเราไม่ได้ทำไงจะแกล้งถามเพราะมันไม่มีเงินจะซื้อ นี่ ลูกชิดลูกชิด อืม เนี่ยลูกชิดเห็นไหมลูกชิด พวกนี้มันโง่ไง มึงอยากกินชานมชมพูมึงก็ใส่สีชมพูลงไปก็เป็นนมชมพู เข้าใจหรือเปล่าไอ้ควาย คือมึงไม่มีเงินจะซื้อของกูแดกแหละแต่มึงก็แกล้งทำไมมาคอมเมนต์กวนตีน อืม เนี่ยคุณผู้ชมดูเนี่ย มีทั้งลูกเกดนี่ลูกเกดลูกเกด อันนี้ลูกชิดลูกชิดลูกชิดเป็นลูกชิดอบแห้งอันนี้เมล็ดแตงโมอันนี้อัลมอนด์ผ่าซีกอันนี้อัลมอนด์ตั้งลูก เนี่ยดูเนี่ยใส่กับชาไทยอร่อยมาก แล้วเราก็ใส่น้ำแข็งเกล็ดน้ำแข็งเกล็ดมันก็เคี้ยวก็อร่อย นี่แม่เคี้ยวน้ำแข็งเกล็ดอยู่นะ บิงซูไง แต่ถ้าสมมติว่าที่บ้านคุณผู้ชมมี มีเครื่องปั่นใช่ไหม ปั่นก็ได้ เอาชาไทยชงข้นๆลงไปปั่นปั่นหยาบๆ หรือไม่มีเครื่องปั่น ไม่มีน้ำแข็งเกล็ด เอาชาไทยเนี่ยจนข้นๆเนี่ย แช่ช่องแข็งเลยใส่ถุงแช่ช่องแข็ง พอมันเป็นน้ำแข็งก็เอาออกมาทุบ มันก็กลายเป็นบิงซูแล้ว เนี่ยง่ายๆ ชาไทยแม่เนี่ย สิบห่อพันห้าสิบสี่ห่อสองพัน ส่งฟรีด้วยแล้วร้อยสี่สิบสองร้อยสี่สิบเก้า คุณผู้ชมกินได้ตั้ง สมมติจะชงครั้งหนึ่ง สี่ซองใช่ไหม กินได้ตั้งเดือนหนึ่ง เนี่ยทำบิงซูกินง่ายๆแบบแม่เนี่ย ใส่ท็อปปิ้ง เนี่ย ท็อปปิ้งอะไรก็ได้ผลไม้ก็ได้ไม่จำเป็นต้องไปใส่เหมือนแม่ เนี่ย ใส่ผลไม้ก็ไม่ยากเดี๋ยวแม่จะเอาไอ้โซลี่ใส่ลงมาให้ดู อันนี้เชอรี่ คุณเทย่าที่อยู่ประเทศอังกฤษ ฉันน่ะเป็นคนรักลูกน้องนะ กล่องนึงนี่สี่ห้าร้อยนะ ฉันก็แบ่งให้ตากล้องไปกินตั้งเกือบกล่อง ถามมันว่าอยากกินไหม มันบอกอยากครับ เพราะตากล้องมันเงินเดือนหมื่นห้ามันไม่มีปัญญาซื้อเชอรี่กินอยู่แล้วเพราะมันแพง ในห้างอะกล่องตั้งห้าร้อยอะคุณผู้ชม เนี่ยอ่ะให้คุณผู้ชมดูแล้วก็ใส่เชอรี่ลงไป มันรับราชการเดือนหมื่นห้ามันไม่มีปัญญาซื้อเชอรี่กินหรอก เนี่ยเนี่ยฉันจะให้ให้ให้ตากล้องไป ให้มันไปประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะเหลือไว้นิดนึงมันเนี่ยก็เราก็ใส่เชอรี่ลงไปเห็นไหมคุณผู้ชม อืม เนี่ยเห็นไหม ง่ายๆเนี่ยเชอรี่เห็นไหมคุณผู้ชม อืมถ้าไม่อยากกิน เป็นธัญพืชก็ใส่เชอรี่ อืม เนี่ยใส่เชอรี่กิน บอกแม่รักลูกน้อง อย่างกับลูกตัวเองรักมากกว่า รักมากกว่าลูก เพราะลูกน้องมันคนนี้มันทำงานให้ฉันทุกอย่าง ลูกฉันเฮี้ย ส่งไลน์ไปอะไรมันไม่อ่าน ทั้งสองคนเลย แต่กล้องนี่รักยิ่งกว่าลูกในไส้ สมบัติปานดีสาธุสาธุ นี่ อืม อืม กินกับผลไม้ก็อร่อย เนี่ยคุณผู้ชม อันนี้เป็นเทย่าซื้อมาให้แม่วันเกิดนะ แพงนะเชอรี่กล่องละห้าร้อยนะซื้อมาสองกล่อง แล้วบลูเบอร์รี่ซื้อมาสี่กล่อง ฉันให้ตากล้องไปกล่องหนึ่งให้ล้นฟ้าเกินฟ้าไปสามกล่อง อืม ไอ้สิริธานี่มันโง่นะ ดูม่ามันนะสวยเลยนะมันบอกเพจจริงของแม่หรือเปล่าแสดงว่ามันไม่เคยดูกูนะ อีควาย ไลฟ์อยู่เพจนี้มาตั้งแปดปีมันยังมาถามเพจจริงแม่หรือเปล่าใส่หัวไปเลย คือถามแบบกวนตีนนะเนาะ คนที่เป็น เอฟ ซี ดูแม่วันละสิบรอบอ่ะเขาไม่มาถามอย่างนี้หรอกอีเหี้ยนี่มันแบบเป็นพวกอวตาร มึงจะติดตามกูไม่ติดตามกูกูไม่ได้ให้ค่า มึงไม่ได้มาให้กูแดก มึงไม่ได้ซื้อของกู ทำอย่างกับว่ามันมาติดตามเรา มันมีพระคุณอ่ะ กูให้ค่าเฉพาะลูกเพจกูที่ซื้อของกู ให้เงินกู รู้หรือเปล่า คนอย่างมันกูไม่ให้ค่าหรอก ทุเรศ ทำอย่างกับว่ามันมีพระคุณเนี่ย มาพูดบอกว่าจะได้ติดตาม มึงรู้ไหมกูบล็อกไปเนี่ยต้องเป็นแสนคนเนี่ยมึงรู้หรือเปล่า ตอแหล ทำอย่างกับมึงมีพระคุณ คนที่มีพระคุณคือคนที่มาซื้อของกู คนก็ที่ซื้อของกูเขารู้เลยว่านี่เพจจริงไม่ต้องมาถามในมึงหรอกอีสัตว์เพจจริงหรือเปล่า ถ้าเพจจริงจะได้ติดตามไสหัวไปเลยค่ะไม่ได้ต้อนรับไสหัวไปเลย เราฟังแล้วหมั่นไส้อ่ะ เราทำให้มันดูอ่ะ เราเสียเงินเดือนเดือนนึงตั้งสองแสน เหมือนอย่างเงี้ยทำให้ดูอ่ะกูต้องซื้อ ซื้อพวกนี้ทั้งหมดอ่ะเกือบห้าพันอ่ะคุณผู้ชม ลูกชิดอัลมอนด์ ลูกเกด เมล็ดแตงโม ซื้อหมดไปตั้งเกือบห้าพันอ่ะเพื่อมาทำคอนเทนต์ให้คุณผู้ชมดูอ่ะ เงินทั้งนั้นน่ะ ต้องลงทุนทั้งนั้น นี่คุณผู้ชมเนี่ยเจอรี่ เชอรี่เชอรี่เม็ดอัลมอนด์ลูกเกดลูกชิด อืม อัลมอนด์ผ่าซี่อัลมอนด์เต็มลูกแล้วก็เมล็ดแตงโมดูเด็ดน่ากินไหม เนี่ยบิงซูบิงซู บิงซู Inbox มาก็ได้ทักไลน์มาก็ได้ at ลีน่า dot แก๊งซื้อชาไทยเนี่ยไปทำบิงซูกิน คือถ้า เอฟ ซี ที่แบบดูกันมาเป็นแปดปีอย่างเงี้ยดูทุกวัน เขาไม่ต้องมาดัดจริตเหมือนมึงหรอกเนี่ยเขาคุยเลย มึงนึกว่ามึงมาคอมเมนต์นี้กูจะให้ค่ามึงกูไม่ได้ให้ค่าเลยค่ะเชิญไสหัวไปเลยค่ะ อืม เอฟ ซี อย่างออฟสุรศักดิ์ กูให้ของขวัญเขาไปเกือบห้าพันนะ เป็น เอฟ ซี ที่ได้รับรางวัลกิตติมศักดิ์จากฉัน เพราะว่าคอมเมนต์ให้เกียรติฉัน เขาดูฉันมาหลายปีเลยนะ ออฟสุรศักดิ์ เขาคอมเมนต์เขาให้เกียรติแม่มาก แม่เพิ่งส่งของขวัญไปให้เขาอะ ออฟสุรศักดิ์ เป็น เอฟ ซี ที่น่ารัก สม่ำเสมอและให้เกียรติแม่ เนี่ย ทำบิงซูกินแบบนี้นะคุณผู้ชมใส่ผลไม้ก็อร่อย อืม แล้วคนที่จะซื้อของเรานะเขาไม่พูดมากคุณผู้ชมเขาโอนเงินมาเลย เขาโอนเงินมาเลยเขาส่งชื่อที่อยู่มาเลยส่งไลน์มาเลยจบ เจ้าเนี่ยซื้อสองพัน เจ้าเนี่ยซื้อสองพันบาท อันนี้กล่องละพันกล่องละพันกล่องละพัน กล่องใหญ่สี่พัน ลูกค้าดีๆเยอะ มีเฮียกับไอ้เมื่อกี้อ่ะ มันรู้ว่าเราอ่ะไม่ได้ขายชาเขียวมันก็มาตอแหละมีชาเขียวไหมไอ้สัตว์โง่ เดี๋ยวให้มึงดูเลยควาย ส่วนผสมของชาไทยที่แม่กินอยู่เนี่ย นี่มีน้ำมัน เอ็ม ซี ที ชนิดผงถ้ามึงอยากรู้อะไรมึงเข้า Google พิมพ์เลย นะมันจะมีสรรพคุณออกมาเลย ชาดำผงสำเร็จรูปผงบิวเบอรี่สารจากตัวขาวโกจิเบอรี่ชาเขียวอะแหกตาดูไอตัวเหี้ยเมื่อกี้อ่ะ มึงแหกตาดูเลยเนี่ย มีชาเขียว มีทับทิมมีเอสโรราเชอรี่เจียวกุหลาบเมล็ดองุ่น แหกตาเลยของกูมีชาเขียว คือมันไม่มีเงินซื้อกูแดกไงแต่ดัดจริตไง เพราะมันไม่มีเงินจะซื้อแดก ก็เลยมาทำทำเป็นว่าเอ้กูจะสั่งชาเขียวมึงไม่มีมึงไม่มีเงินจะซื้อแดก ศูนย์ศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์แปดสองแปดศูนย์ชื่อบัญชีลีนาจังจันจาโอแล้วกรุณาส่งสลิปมาที่ ไลน์ แอท ลีน่า ดอท แก๊ง ไลน์มี แอท แอล อี อี เอ็น เอ ดอท จี เอ เอ็น จี รายชื่อข่าวโหด อันนี้จะเป็นเลมอนเบอร์รี่ อันนี้เป็น ดีท็อกล้างลำไส้เป็นไฟเบอร์ชามะนาวอันเนี้ย เนี่ยอันเนี้ย ไม่มีไขมันทรานไม่มีคอเลสเตอรอลไม่มีน้ำตาลสูตรพัดห่อหนึ่งไม่สิบซองสิบแก้ว สองอันเนี้ยราคาเท่ากันมีอย. คุณผู้ชมซื้อแล้วบนกันได้ หกห่อหนึ่งพันราคาเต็มสามพันแต่ขายพันเดียวส่งฟรี ส่งได้หกสิบซองหกสิบแก้วค่ากันอย่างละสามได้สิบห่อพันห้า ราคาเต็มห้าพันแต่ขายพันห้าส่งฟรีส่งได้ร้อยซองร้อยแก้วค้ากันได้อย่างละห้าซองได้อย่างละห้าห่อ หรือว่าสิบสี่ห่อสองพัน ราคาเต็มเจ็ดพันแต่เราขายสองพันส่งฟรี ก็ค้ากันได้อย่างละเจ็ดห่อหรือสามสิบห่อสี่พันส่งได้สามร้อยซองสามร้อยแก้วราคาเต็มหมื่นห้าแต่เราขายแค่สี่พันส่งฟรี ก็ค้ากันได้อย่างละสิบห้าห่อ คือสารสกัดที่เราใส่อ่ะ มันเป็นของที่คนเป็นเบาหวานความดันกินได้ไง เพราะมันไม่มีไขมันทรานมันไม่มีคอเลสเตอรอลมันไม่มีน้ำตาลเราใส่สารสกัดที่ มีประโยชน์ต่อร่างกาย นี่ดูแต่นี่เม็ดอัลมอนด์ อืม น้ำแข็งเก็บมาเคี้ยวได้นะ เนี่ยคุณผู้ชม สอนให้คุณผู้ชมไปทำกินที่บ้าน คนที่กินชาไทยแม่ใช่ไหม ทำแบบนี้กินก็ได้ จะได้หลายเมนูหน่อย อันนี้แม่ทำบิงซูให้ดูแล้วใส่ท็อปปิ้งไง น่ะ อันนี้ลูกชิ้นอบแห้ง นี่ไงให้ดูเนี่ยลูกชิ้นอบแห้งลูกชิ้นอบแห้งเห็นไหม ห่อเนี้ยซื้อจากลาซาด้า สามร้อย สี่บาท กูเอาตังค์ให้เขาแล้วกูก็ลืมนะสามร้อยสี่บาท อันนี้ลูกเกดลูกเกด ก็สั่งจากออนไลน์เหมือนกันลูกเกดเนี่ย แต่เนี้ยฝากลุงพลซื้อที่ตลาดปากน้ำฝากลุงพลซื้อที่ตลาดปากน้ำ อันเนี้ยเมล็ดอัลมอนด์ผ่าซีกก็ฝากลุงพลโพทะเลบางปูซื้อที่ตลาดปากน้ำ ลุงก็ซื้อแล้วส่ง เคอรี่มาให้ฉัน เนี่ยแล้วนี่เมล็ดแตงโมผ่าซีก เนี่ย เมล็ดแตงโม เมล็ดแตงโมเมล็ดแตงโม เนี่ยกินกับน้ำแข็งเกล็ดแล้วมันเคี้ยวได้มันอร่อย อืม อืม อันนี้ลูกคิดลูกคิด อืม อืม อืมอร่อย อันนี้ลูกเกดลูกเกด อืมอร่อย มันเนิบอ่ะ เมจิตาลีบอกแม่จะลงประกวด เอ็ม ยู ไหม ใครจัดอ่ะ ใครจัดต้องดูก่อน อืม อร่อยมาก อืม เนี่ยอร่อยมากคุณผู้ชม เนี่ยทำแบบแม่กินแบบนี้มีความสุข เราไปแจกที่ในห้าง เนี่ยแบบนี้มันจะขายตั้งห้าร้อยบ้าแล้วเหรอทำแดกเอง เนี่ย เมื่อทำแดกเองเนี่ยยังไม่ถึงร้อยอ่ะ นี่มิโนว่า มิโนว่า บอกสวัสดีค่ะคุณแม่ค่ะ ชาไทยคุณแม่อร่อยจริงค่ะ หนูเอามาใส่เม็ดบางรัก เป็นชาเม็ดบางรักอร่อยมากค่ะ ดื่มได้สามอาทิตย์แล้วรู้สึกน้ำหนักลดลงเห็นไหม อันนี้ เอฟ ซี น่ารัก เอฟ ซี ที่ดูแม่แบบให้เกียรติแม่ ซื้อของแม่นะซื้อทีนะสี่พันบาทนะคุณมิโนว่า ซื้อหลายครั้งแล้วด้วย ไม่เหมือนอีดอกเมื่อกี้มันชื่ออะไรไม่รู้ไม่ได้ให้ค่ามันหรอกอีสัตว์เมื่อกี้ที่มันมาคอมเมนต์ไง อันนี้เป็นเพจจริงหรือเปล่าถ้าเป็นเพจจริงจะได้ติดตามหนูอีควายกูนั่งไลฟ์สดอย่างนี้มึงยังจะมาถามอย่างนี้อีก มึงสมควรไปตายไม่สมควรมาเป็น เอฟ ซี กูไม่สมควรมาดูกูเพราะเพจกูมีแต่คนฉลาดไม่มีคนโง่อย่างมึง อีเหี้ย กวนตีนไง ดูค่ะดูถูกดูแคลนเราไง พี่ ฉันจะบอกคนที่ถามอ่ะ เอช เอ็ม โอ โอ ถ้าทานแล้วจะไม่หิว น้ำมันยาลดน้ำหนักใช่ไหมคะโอ้ไม่ต้องถามโง่ๆเลยค่ะ อ่านสรรพคุณให้ดูยังมาถามโง่ๆอีกเมื่อกี้มึงไม่ได้ดูหรอกกูอ่านสรรพคุณให้มึงดูอ่ะ อันนี้มีแต่อร่อย มีแต่ความสุขมึงดูหน้ากูเตะ โง่ กินแล้วมันอร่อย มันหอม ถามโง่ๆมีเงินซื้อหรือเปล่า ถ้าไม่มีเงินซื้อก็สงบปากสงบคำหุบปากดีกว่าไหม เขากินให้มันอร่อยมีความสุข อีโง่ คือมันเนี่ยไม่มีเงินซื้อ